สวัสดีทุกคน และนี่คือน้องนกกาเหว่าที่เราเจอนะ น้องหิวแล้ว เดี๋ยว และนี่คืออาหารของน้องนะทุกคน คือเราเจอน้องวันที่ 8นะ เราก็เลยจะตั้งชื่อว่าลักกี้นะ โอ้ย <laughs> ดูดิ โอ้เฮ้ย อร่อยนะ โอ้ยตายแล้ว ค่อยๆดิ น้ำเราก็จะหยอดแบบนี้นะ คือเรา ศึกษาข้อมูลมาประมาณนี้ ประมาณนึง แบบคร่าวๆ ก็คือแบบนี้เลย นะ <laughs> ลักกี้นะ ลักกี้สวัสดีจ้า อ่ะ น้ำลูก นัดมาดูกูให้อาหารลูกดิ น้ำหยดก่อนนะ อิ่มแล้วเหรอวะ เห็นเขาว่าไอ้น้อง คือนกเนี่ยลำไส้สั้นอะไรประมาณนี้ ก็คือเขาจะหิวบ่อยๆ เราก็ต้อง ไหนดูสิลูก เราก็ต้องคอยดูเขานะทุกคน และเนี่ยรู้สึกว่าเท้าจะเลือดออกด้วยนะ เพราะว่า เท้าจะเลือดออกอาจจะเป็นเพราะว่าตกลงมาจากที่สูงมากอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะไม่อร่อยแต่ว่าเราซื้ออาหารนกมาแล้วนะ เราซื้ออาหารนกมาแล้วทุกคน เอาหัวเปียก หยดน้ำใส่นิดนึง เอะไรลูก เข้าใจน้องจะตกใจ งงแล้วน่ะคนเยอะน่ะ เอา
พูดคนเดียวตั้งนาน
นี่นะทุกคนหน้าเป็นแลนของเขา นี่ นี่นะ
มาอาปากินน้ำ
ยังระวังตกนะ นี่นะทุกคนเราจะให้ดูนะว่าเขามาจากที่ไหน เขามาจากบนนู้นนะทุกคน
Surprise, motherfucker.
ที่สูงสูงสูงมาก นั่น คืออันนี้จากพื้นนะ พื้นตรงนี้เลยโคนเขา แล้วก็ขึ้นไปนู่นสูงมาก ต้นกระบอกใหญ่นะ น่าจะร่วงมาจากนั้นแหละ แล้วก็มีแผลที่ขานิดนึงนะ ก็คือเลือดออกนิดนึง
โอเคป้อนอาหารมัน
แล้วเนี่ยเด็กๆสงสัยว่าแม่เอาอะไรมาเลี้ยงอีกนะ เบื่ออะไรอย่างเงี้ย นี่น้อง
โอเคน้องมันขี้ยังอ่ะ โอเคน้องมันขี้ยังอ่ะ โอเคน้องมันขี้ยังอ่ะ
แล้วเราจะเอาน้ำหยดเข้าไปอย่างนี้นะ
อ่ะ ที่มี โอเค มันขี้ยังอ่ะนกอ่ะ
เดี๋ยวน้องก็ขี้จ้ะ ไม่เป็นไรนะเขาเริ่มจะไม่กลัวแล้วนะทุกคน เมื่อเช้าเขากลัวมาก
โอเคกินอาหารด้วยสิ ให้น้องกินอาหารอ่ะ
น้องกินแล้วพอแล้วอิ่มแล้วน่ะ
เอา
ไหนก็พอพักเหมือนน้องกระเจ้งไหม ไม่มี นกแก้วที่เราเลี้ยงตรงนั้นน่ะมาคอนะทุกคน เนี่ยมาคอตรงนี้คือเขาจะมีกระเพาะพักตรงนี้
ไม่ใช่มาคอนะทุกคนซันคอนัวนะแม่พูดผิด
แต่ว่า ลักกี้ไม่มี โอเค เดี๋ยวเราจะให้น้องไปพักผ่อนนะ คือเรา จะให้น้องนอนนะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวมื้อต่อไป เราก็จะเอาเป็นอาหารนกสมาร์ทฮาร์ทให้แล้วนะ คือเราจะไม่ให้อาหารหมาแล้ว เพราะว่าเราซื้อมาให้เขาแล้วเรียบร้อย โอเค ลักกี้ bye bye สิ bye bye ลักกี้ bye bye นี่ อ่ะกินน้ำสิลูก กินน้ำอ่ะ ลักกี้จะกินน้ำอ่ะ เร็วๆ เร็วๆ กว่าจะอ้าปากแม่ทำน้ำหกหมด โอเค bye bye